แปลว่าอะไร Mantap เนาะ ปาดปาด ปาดปาดแชร์ลงกลุ่มหมูกระทะให้แล้วค่ะ โอ้ หมูกระทะ อุ้ยพูดเรื่องหมูกระทะอยากกินเลยเนี่ย หนูชอบกินหมูกระทะแล้วตอนนี้ท้องหนูก็เป็นหมูแล้วล่ะ จริงๆ เดี๋ยวก็มีครับ สาธุโอลมาลุกุตุยลุยกุยมุยตีลีขอให้มีผัวรวดเร็วในทันใดในปีนี้ชาตินี้นะเออ เออ เออ ถ้ามีผัว ถ้าลี่มีผัวคนต่อไปนะ ผัวคนต่อไปของลี่น่าจะแบบ น่าจะเหนื่อยน่าดูจริงๆ เขาจะมีความสุขจนเหนื่อยกระอักออกมาเลย จริงๆ เพราะหนูรู้ถ้าเกิดสมมติเขาเครียดใช่ไหมลี่จะบอก Hi baby อยากให้หนูเป็นเสือหรือเป็นแมว หรือหนูจะเป็นแม่ชีนั่งสมาธิก็ได้นะ เออ ไม่บอก ไม่บอกภาษานี้จำได้ <laughs> ผมเชื่อ ขอหัวใจหน่อย รักกันไหม ขอหัวใจได้ไหม ขอหัวใจให้ค่อยแด ดอกไม้หนึ่งดอกเหรอ ได้สิ ดอกเดียวหนูก็ชอบนะ ขอบคุณค่ะพี่เจนน้องขอบคุณหัวใจค่ะ ขอบคุณดอกไม้อุ้ยน่ารัก โอ้ยให้ตั้ง 7-8 ดอกเลยเหรอ ไหวเหรอเราอ่ะตั้ง7-8 ดอกอ่ะ มันไม่ไหวหรอก เออ เออ แต่ละหนึ่งดอกก็ยังพอว่าแหละแปะเออ มันจะเป็น7-8 ดอกอย่างขนาดนั้นล่ะ เออ เจ้าก็จะบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสันเต เออ ทั้งช่อเลย มาเป็นสวนเลยล่ะ ผัวคนต่อไปนี่ค่อยบอกเลย ดอกไม้เป็นสวน อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะคุณเพื่อน น่ารักมากคุณเพื่อน เพื่อนหนู ชื่อกิกกี้มันเป็นเพื่อนที่ เป็นเพื่อนสมัยเด็กๆ เกิดมาด้วยกันนะ อยู่ที่ลาวแต่นางมีครอบครัวที่ญี่ปุ่น เออ ไปใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่ญี่ปุ่น เพื่อนสมัยที่วิ่งตากฝนสมัยเด็กๆเลยจำความได้เลยอ่ะ 2-3 ขวบเลยอ่ะ เนี่ยเพื่อนนี่คนนี้ เนี่ย 2-3 ขวบอ่ะ วิ่งตากฝนด้วยกันแล้วเราไม่เจอกันแบบนานมากแล้วเพิ่งล่าสุดเพิ่งเจอเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม นี่เธอนี่คือฉันน่ะไม่มีแฟนนานมากเลยนะ แล้วร่างกายของฉันไม่ใช้งานเลยอ่ะ ฉันกลัวว่ามันจะผุพังไปมากกว่านี้ ถ้าบ่มีผัวนี่มันบ่ได้เด้ ใช่ครับ เพื่อนจะบอกว่าใช่ครับเพื่อน สวยมากค่ะ น่ารัก พี่ลิลลี่สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าสวยก็ต้องมาฮักกัน ค่อยจะไปกินข้าวกินปลา เพราะงั้น เดี๋ยวข้อยจะบ่มีแฮงเว้าเด้ ข้อยเว้าหลายเดี๋ยวบ่มีแฮง Ăn cơm คุณยาย โอ๊ย อยู่ใสจ้า อุ๊ย พี่เจน้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้พี่เจน้องที่รักของหนู น่ารักสดใสมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวย คุณน่ะพี่เจน้องให้ของขวัญเยอะมาก พี่เจน้องมีโสดเหมือนหนูบ้างไหมอะหรือไงอะมันเป็นยังไงโสดเหมือนกันไหมอะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่เจน้องหนู I love you น่ารักมากๆ พี่เจน้องโสดไหมเนี่ย เราไปตามหาหลวดด้วย <laughs> สวัสดีครับ FC สระบุรีครับ สระบุรี ฉันจะไม่ไปสระบุรี เพราะว่าเธอสละฉันออกจากชีวิตเธอลีนี่ ฮะฉันรู้ เธอจะมาง้อฉันใช่ไหม เธอเป็นคนสระบุรีอ่ะ เธอจำได้ไหม เธอสละฉันทิ้งที่สระบุรีเลย ฉันรู้ แล้วฉันก็โสดมาจนถึงตอนนี้ ราชบุรี เออ ใช่ ฉันจำผิด ราชบุรีก็ราชบุรี แล้วราชบุรีมีราดหน้า เธอไม่ซื้อให้ฉันกินน่ะ เออ ฉันอุ้มท้องอ่ะ หิว หิว อุ้มท้องเตเลเตเลอ่ะ ฉันบอกว่าฉันอยากกินราดหน้าที่ราชบุรีอ่ะ เธอก็ไม่ซื้อมาให้ฉันกินน่ะ เธอเป็นที่รักภาษาอะไร ตอนนี้ไม่ต้องมาง้อ เพราะว่าฉันน่ะมีแฟนใหม่แล้ว เป็นแฟนทิพย์ในจิตวิญญาณฉันเอง <laughs> ลิลลี่อยากผอมแบบพี่ลิลลี่ต้องทำยังไง มันก็บ่ได้ผอมเด้ มันก็ได้อยู่ละ ตอนนี้มันก็โอเคอยู่ ทุกคน กินข้าวกินข้าวกินปลากับข่อยเด้อ กินข้าวกินปลานำกัน มีผู้ชายโทรหาอีกแล้วทุก15 นาทีหนูบอกแล้วไง หนูลืมปิดนาฬิกาปลุกเอาไว้ ขอบคุณค่ะ หนูลืมปิดนาฬิกาปลุกเอาไว้ ทุกคนนี่คืออาหารเวียดนาม คุณแม่ทำค่ะ อาหารเวียดนาม Thịt kho หมู Thịt kho Thịt kho cá kho nè แน่ cá kho nè อันนี้เป็นอาหารเวียดนามค่ะ แล้วก็แกงจืดแล้วก็ผักผัดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สวยมาก น่ารัก น่ารัก ให้กำลังใจฉันว่าฉันสวย น่ารักมาก เธอก็สวยมาก คนสมมติสวยอะใจเธอสวยมากกว่า โทรศัพท์ มันร้องคุณยาย อันนี้คือ หมู ค่อยมักหลายหมูสามสั้นเนี่ย แล้วก็เฮาก็เป็นสามสั้นได้ กินข้าวกินน้ำกินปลาน้ำกันเด้อจ้า
อันนี้ชั่วโมง ใช่ไหมปิดได้แล้ว
คุณยายทำเหรอ
อะไรอ่ะ นี่เอากับคุณยายทำ
ทำไมเดี๋ยวนี้
อันนี้กับคุณยายทำ
ทำอร่อยจังเลย
บางวันมันอร่อยบางวันมัน
อ๋อ ทำไมเดี๋ยวนี้ทำอร่อยจังเลยนี่คือเวียดนามแท้ๆแล้วคุณยาย
บางวันคุณยายก็ทำอร่อยบางวันก็ไม่อร่อยเพราะไม่ได้ชิม
อร่อยเชื่อไหมทุกคนหม่ามาลี่ทำอาหารมั่วนะ ร้อนมากเลยค่ะคุณยาย ทำอาหารมั่วนะ บางวันเขาก็ทำอร่อยมากบางวันเขาก็ ทำไม่อร่อยค่ะแต่สำหรับหนู คุณยายทำไม่อร่อยสำหรับหนูคืออร่อย ฉันชื่อ งอน กล พัด อยู่จังหวัด สมุทรสาคร สมุทรสาคร <sighs> เธอรู้ไหม ฉันเคยอยู่ที่จังหวัดนั้น ฉันเป็น มีพระอภัยมณีอยู่ตรงนั้นแล้วฉันเป็นผีเสื้อมหาสมุทร แอบรัก สมุทรสาครอยู่ตรงนั้น ฉันรู้แต่ว่าฉันลืมไปแล้ว ไม่เป็นไรฉันเข้าใจฉันก็รักเธอเหมือนเดิม เธอมากินข้าวกับฉันนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ กดติดตามค่อยเด้อให้มันครบ101 ล้าน follower ให้ค่อยแด ค่อยอยาก ไปท้ายรายการนะค่อยอยากมีเงินมีทองเด้ อีหลี เธอพูดไปเรื่อย <laughs> ไม่รู้อีกเหรอว่าฉันก็เป็นพูดไปเรื่อยอ่ะ ตอนฉันเด็กน้อยแม่ฉันบอกว่าฉันเป็นคนไม่พูด พูดไม่ใช่ พูดช้า แต่ว่าพอฉันพูดแล้วฉันก็พูดไม่หยุดแม่ฉันพูดแบบนั้นแม่ฉันพูดว่าตอนที่ท้องฉันน่ะแม่ฉันไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลยกินแต่ผัก ไม่จะไม่กินผักกินแต่ไข่กับน้ำมะพร้าว ไม่น่าแหละฉันถึงชอบกินไข่ ใช่ไหมคุณยายคุณยายบอกหนูว่าตอนที่ท้องหนูคุณยายกินอะไรอุ้ยขอบคุณหัวใจค่ะ อร่อยมากทุกคน
ถือพาลิลลี่ก็ไม่ได้กินข้าวกินแต่ไข่กับน้ำมะพร้าว
นี่คุณยายมาพูดทำไมถึงได้หนูเป็นลูกวัดนะหนูเป็นลูกวัดจากแม่ศรีเมืองคุณ
ใช่ละแม่ไปขอโยมแม่ศรีเมืองแม่เอาผัว8 ปีไม่มีลูก แล้วแม่ก็ ไปขอ
โอ้ยคุณยาย
วัดศรีเมือง แล้วแม่ก็ได้ลิลลี่แล้วแม่ก็ได้กิน มีลูกมีลิลลี่ก็ไม่ได้กินข้าว กินแต่ไข่ต้มไม่สุกแล้วก็ดูดเอาแล้วก็ กินน้ำหมักข้าว9 เดือนเต็มๆ
มันจะเป็นไปได้ยังไงคุณยายกินแต่น้ำมะพร้าวกับไข่มันจะไม่กินข้าวกินหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรเลยเหรอ
ไม่กิน ใช่ ไม่กินข้าวเลยค่ะ แม่ไม่กินข้าวเลย
โอ้โห
แต่พวก น้องๆอ่ะมีอย่างอีก3 คนเขากินข้าวนะ กินข้าวนะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยคุณยาย
อ๋ออร่อยก็กิน
เดี๋ยวหนูกินเยอะจะทำยังไงดีเนี่ย
ไม่กินเท่าแต่น้อยอันนี้ปลานี่ก็อร่อยนะ
คุณยายบอกว่า ไม่น่าแหละลี่ถึงชอบทานไข่ทุกคน ลี่ชอบกินไข่มาก แล้วลี่ก็ชอบกินน้ำมะพร้าวด้วย
แม่กินไข่แต่แม่ไม่ได้กินไข่พันด้วยนะแม่กินไข่
คุณลิลลี่สวยน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ
ไก่บ้านอ่ะ แม่ไก่กินไก่บ้าน
ยามใดสิฮัก ยามใดสิฮักข่อยบ่ฮักเจ้าแล้วเจ้าให้ข่อยท่าดนโพดท่ามัน ชาตินี้ข่อยอายุ35แล้วข่อยยังบ่เห็นหน้าเจ้าเลยและเจ้าบอกวันยามใดจะฮักข่อยฮักเจ้าทั้งตัวและหัวใจเจ้ารู้ไหมแม่ข่อยไปขอข่อยที่วัดนะ ข่อยเป็นลูกวัดนะวัดแม่ศรีเมือง ข่อยเป็นลูกวัดวัดแม่ศรีเมืองแล้วค่อยเกิดออกมาเพื่อมารักเจ้าเลยนะแต่เจ้าบ่สนใจบ่ take care ค่อยเลย เจ้ากลัวติ รีบมา ถ้าเจ้าบ่มาจะค่อยไปหาผัวใหม่นะ หน้าใสจังเลยค่ะขอบคุณค่ะ ลดไขมัน อ๋อทุกคนที่ชอบทานอ่ะ แม่ลี่บอกว่าไปขอลี่ที่วัดแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วก็ฝัน ว่าผู้หญิงคนแก่ใส่ชุดขาว อยู่ในวัดแม่ศรีเมืองแล้วต้นมันติดแม่น้ำโขงยื่นเด็กมาให้หมาหมาแล้วก็ได้หนูเป็นลูกเลย อายมาหาแล้ว อย่าคิดตัวเบเบ้นะ คิดตัวเบเบ้บ่ได้นะ น่ารักเหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะ คุณแม่มีลูกสาวสวย สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆครับผม พี่ชายหนู พี่บังแจ๊กหนูบังแจ็ค พี่ชายหลายคนบอกว่าพี่บังแจ็คมันเป็นคนไม่ดีนะสำหรับหนูอะพี่บังแจ็คมันก็เป็นคนดีมันจริงใจมากเลย ช่วยหนูหลายเรื่อง <laughs> กินข้าวค่ะ อาหารเวียดนาม มีปลา มีกุ้ง มีแกงจืดมีผัดผัก แต่หนูกินแต่หมูอย่างเดียวเลยอร่อยอ่ะทุกคน อร่อยมาก แม่ยายผมไปไหนแล้ว คุณแม่ยายไปนั่งนวดที่เก้าอี้นวดแล้วค่ะ ได้เล่นหนังพี่พจน์อานนท์ยังครับเล่นแล้วค่ะตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างถ่ายทำอยู่ครับ อยู่ระหว่างถ่ายทำอยู่ค่ะ Love you sis ขอบคุณค่ะ ทุกคนทานข้าวกับลี่นะ อย่าลืมกดติดตามให้หนูครบ1 ล้าน follower นะทุกคน ถ้าทุกคนกดติดตามหนูหนูจะได้ ไปแข่งขันในรายการแล้วหนูก็จะได้ ไปเป็นแม่ค้าเต็มตัวได้ อะไรนะ ลี่ อ้ายสิขายงัวเลี้ยง ป้าที่โทเจ้ากะ คือมาหน่าหักแทะ ขายงัวเลยว่ะ โอ้ยน่าสงสาร เราเลี้ยงวัวด้วยกันก็ได้ เลี้ยงวัวด้วยกันเจ้าคิดนะ บนโลกใบนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ยามเย็น สีสันสดใสแล้วจูงวัวกันไปเดินกันไปเดินกันมาค่อยเมื่อยขาเจ้าก็อุ้มค่อยขึ้นหลังวัวและเจ้าก็พัดให้ค่อยแล้วเราก็ร้องเพลงเกี้ยวกันเดินไป ให้หญ้าวัวกินแล้วเราก็จ้องตากันเหมือนในทีวีแล้วก็เขินกันอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ไปที่กระท่อมบ้านไร่เถียงนาไงเราก็ฝนตกลงมาโรแมนติกวัวก็ร้องวัวแล้วฝนตกลงมาแล้วพวกเราก็ แต่ตอนนั้นพวกเรายังแค่แอบหลงรักกันนะ ยังไม่ได้ ไม่ได้อะไรเราแค่แอบหลงรักกันไหล่ของเราก็ชิดกันจึ๊บแล้วก็เหมือนในทีวีแล้วก็เราก็สบตากัน แล้วเราก็เขินอายกันสักพักหนึ่ง มันก็เป็นอะไรนะเป็นเต็นท์ขย่มไง ไปเรื่อย <laughs> ไปนั่นดี มันเป็นความฝันของฉัน นี่คือนางเอกกับพระเอกเลี้ยงวัวช่วยกันสุดท้ายได้เป็นผัวเมียกันเลิศจะตาย เนี่ยผู้ชายโทรมาอีกแล้วทุก15 นาทีเออข่อยตื่นแล้วข่อยตื่นแล้วข่อยตื่นแล้วโอเค <laughs> สมมุติว่าลิลลี่เป็นวัวแล้วเราเป็นแล้วจะเป็นคนขี่อ๋อไม่สิลิลลี่ไม่เป็นวัว มีวัวตัวหนึ่งแล้วเราเลี้ยงด้วยกันไง แต่ละมื้อแต่ละเดทเขาก็เอาวัวมาอ้างไงมาอ้างว่าไปเราไปให้อาหารวัวกันดีกว่าอะไรอย่างนี้ เออเราก็ให้หญ้าเขากินหญ้าละใบหญ้าละใบหญ้าละใบอะไรอย่างนี้ไง มักอ้ายบอข่อยบ่มักเจ้าดอกข่อยหัก ข่อยหัก อันนี้นะ นี่เขียนบทเอาไว้แล้ว เขียนบทเอาไว้แล้ว ไปเอาบัวมา ไปแบบนั้นไปแล้ว เอามันโรแมนติกไหมล่ะทุกคน ทุกคนว่ามันโรแมนติกไหม เลี้ยงวัวด้วยกันไง แล้วตอนนี้ลี่ก็เปลี่ยนแปลง เหมือนลี่เป็น ลี่เหมือนลี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นผู้หญิง ไปอยู่เมืองกรุง แล้วติดพลังงานลูกคุณหนู จากนั้นก็ไปเจอพระเอก เลี้ยงวัวอยู่ แล้วตอนแรกลี่ก็เหม็นพระเอกไง แล้วพระเอกก็ปล่อยวัวชนลี่ไง แล้วลี่ก็วิ่งวิ่งตามทางเถียงนาไง วิ่งวิ่งวิ่งว่าวัวจะชนลี่ไง สุดท้ายพระเอกก็สงสารไง ก็คว้ามือลี่มาลี่ก็ล้มในไหล่พระเอกเลย เออ <laughs> นิทานอะไร <laughs> ความฝันว่าผัวเมียเลี้ยงผัวเลี้ยงวัวด้วยกัน <laughs> เป็นจังไงล่ะ โอเคบอเรื่องนี้ <laughs> รีบพอค่ะบอค่ะ <laughs> ไม่ work หรอ ไม่ work หรอ มีความอ๋อมีใช่มีความสุข เรื่องจริงไอ้มีวัวหลายตัว ก็มีวัวหลายตัวก็ดี ดีเหมือนกัน จริง ๆ อ่ะ ในเรื่องมันมีแค่วัวตัวเดียว มันต้องมีวัวตัวเดียว ผู้กำกับ <laughs> ค่ะค่ะ วันนี้ฝนตกไหมครับน้องลี่ ตอนวันนี้ฝนยังไม่น่าตกค่ะ เป็นไงไง บทมีผัวคนต่อไปของลี่ เป็นยังไง หรือไม่ลี่ก็เป็นลำยองก็ได้ อร่อยอ่ะ อร่อยมากทุกคน <laughs> บทจึ้งมากค่ะดีเยี่ยมเลิศ สักพักหนึ่งไป เขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้ได้เพิ่งพูดไปอ่ะ เต็นท์ในทุ่งนาเขาเรียกอะไรนะ เป็นเต็นท์ในทุ่งนาไงที่อยู่ปลายนาเขาเรียกอะไรอ่ะภาษาไทยอ่ะ กระต๊อบ กระต๊อบในทุ่งนา อืม อ้าวกระท่อมเออใช่กระท่อมกระท่อม กระท่อมกระท่อมเถียงนาไง ฝนตกโปรยปลาย เราก็ไปหลบฝนในกระท่อมไงแล้วเราก็เขินกันสักพักแขนก็ไหลโดนแล้วก็ สบตากันแล้วก็เขินอะไรอย่างเงี้ยพอเขินเสร็จแล้วพระเอกก็จับหน้านางเอกเบาๆแล้วก็ค่อยๆจูบแล้วก็ แล้วกระท่อมก็สั่นเลย สั่นเลยแบบนั้นน่ะ <laughs> ก็สั่นจากนั้นเราก็เป็นผัวเมียกันเลย เป็นผัวเมียกันเลี้ยงวัวด้วยกัน เอาไหมแบบนั้นดีไหม <laughs> งามมาก <laughs> เรื่องไหนคะสวยแต่มันเป็นเรื่องที่ลี่ที่แฟนลี่มีวัวไงเขาจะไปขายวัวเลี้ยงลี่ลี่บอกว่าไม่เราจะเลี้ยงด้วยกัน <laughs> อย่า